สวัสดีครับ FC ที่กำลังติดตามรับชมช่องอธิภัทร นนทภา วันนี้พามาที่นี่เลยครับท่านผู้ชมครับ ไม้แอนสุโรตี ต้นตำรับโรตีกรอบโรตีแป้งผลไม้ของอร่อยกำแพงเพชรสาขาคลองน้ำไหล
ไหนครับหนู โรตีชีสเหรอครับ
โอเคครับเรามาดูในร้านมีอะไรบ้างอันนี้เขาสั่งอะไรลูก
ครับ โรตีชีสครับครู
โรตีชีสเดี๋ยวมาดูวิธีการทำโรตีชีสนะ ของครูเอาโรตีธรรมดาแล้วก็ใส่ไข่อันนึง
ครู
ธรรมดา ธรรมดาอันนึงใส่ไข่อันนึง
ได้ครับ
อันนี้เรามาดูโรตีชีสเนาะ นี่ครับดูวิธีการทำครับ มืออาชีพ ดูใกล้ๆโรตีชีสนี่ชิ้นเท่าไหร่ลูก
ครูเริ่มต้นที่50ครับครู
50 บาทเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะครับ
50 บาทครับ
โรตีชีส ส่วนผสมมีอะไรบ้างเอ่ย
ดูชีสครับชีสแล้วก็เนยครับครู
ชีสกับเนย
โอ้แต่ตอนนี้ชีสแล้วนะชีสหมด
นี่ครับท่านผู้ชมครับ ตามรูปนี้เลยครับ สั่งได้ตามรูปเลย
ครูมีตามรูปเลยครับ
นี่ร้านเราเปิดกี่ทุ่มกี่ยามปิดกี่โมง
ร้านเปิด 10 โมงเช้าครับ
10 โมงเช้า
ถึง 1 ทุ่มครับ
10 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม โรตีชีส มาดูทอดใช้เวลาทอดนานไหมครับเนี่ย
แป๊บเดียวครับไม่เกินนาทีครับ
แป๊บเดียวเนาะ ไม่เกิน1 นาที ร้านเราเนี่ยเปิดมานานแล้วยังครับตั้งแต่เริ่มแรกเลยเนี่ยกี่ปีละ
ตั้งแต่เริ่ม
ตอนขายอยู่ตรงนั้น
6-7 ปีแล้วครับผม
อ๋อประมาณ 6-7 ปีละ
6-7 ปีแล้วครับ
ก็ถือว่ามีประสบการณ์เยอะเนาะ ของครูเอาธรรมดาหนึ่งแล้วก็ใส่ไข่หนึ่ง
ได้ครับ
นี่พามาชิมของอร่อยอร่อย อันนี้ลูกค้าสั่งธรรมดา2 อัน
20 ครับ ครับ
2 อันธรรมดานี้อันละ10 บาทเนาะ
10 บาทครับ
ของครูนี่มีพร้อมเลยไหม
ของคุณธรรมดาได้เลยครับ
ธรรมดาใส่ธรรมดาหนึ่งใส่ไข่หนึ่ง
เราจะไข่รอสักครู่ครับ
โอเคครับธรรมดามีอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้คือธรรมดาเนาะ
นะครับธรรมดาทั้งหมดเลยครับ
ธรรมดาทั้งหมดเลยอันละ10 บาท เดี๋ยวใส่ไข่เราก็จะรออันนี้คือโรตีชีสอันนั้นเสร็จแล้วใช่ไหมนะ
เสร็จแล้วครับอันนี้
นั่นเท่าไหร่นะอัน
50ครับ
50 บาท โรตีชีส
ไม่ละลาย ครับ ชีสเย็นจัด
ร้านเราก็อยู่ในตลาดนี่แหละครับตลาดสดร่วมมิตรนะครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับอยู่บริเวณตลาดสดเลยผ่านไปผ่านมาก็แวะนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับภายในร้าน เราก็ยังมีบริการไว้ให้นั่งเนาะ
ครับครู
ภายในร้านก็จะมี
เครื่องดื่มครับชากาแฟ
เครื่องดื่มชากาแฟด้วยนะครับนี่นะครับภายในร้านครับจัดร้านได้ น่ารักน่านั่งนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ ไม้โรตีคาเฟ่นะครับบรรยากาศน่านั่งครับ นี้เราก็จะเป็นโรตีใส่ไข่นะครับอาจารย์สั่งโรตีใส่ไข่1อัน นี่ครับ
โรตีใส่ไข่20 บาทครับ
ครับผมราคา20 บาทนะถ้าใส่ไข่นะครับถ้าธรรมดา10 บาท โอเค ใส่ไข่เข้าไป1ใบ กับกรอบ นั่นเป็นเนยเนาะ
เนยครับ ถ้าไม่ใส่เนยจะไม่หอมครับ
อ๋อต้องใส่เนย
ใช่ครับ
ถ้าไม่ใส่เนยจะไม่หอมโอเค มันอยู่ที่ความแรงของแก๊สด้วยเนาะ
ใช่ครับผม
ครับท่านผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมานะครับในสี่แยกคลองน้ำไหลนะครับตลาดสดร่วมมิตรก็แวะมาอุดหนุนมาทานได้นะครับมีเจ้าเดียวนะครับในคลองน้ำไหลคลองลานนะครับ อันนี้เป็นนมข้น
ข้นครับ
นมข้นนี่เสร็จเรียบร้อย เราได้แล้ว โอเค เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วครับเดี๋ยวจะให้ ลูกชายฝากร้านสักนิดนึง ก่อนกลับนะครับ โอเคครับอ้าวฝากร้านหน่อย
ร้านเปิด ร้านไม้สูตรโรตีนะครับเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มนะครับ ร้านตั้งอยู่ในตลาดสดร่วมมิตรครับตรงข้ามเซเว่นคลองไหลครับเข้ามา 50 เมตรอยู่ซ้ายมือครับ
ครับผมโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับ
EP หน้าครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องอธิภัทร
ครับ
นนทภาด้วยนะครับผม นี่ครับป้ายสวยๆสั่งได้ตามนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับสำหรับ EP นี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ